ดวงชะตาราศีมีนคลิปพิเศษ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคม ท่านต้องระวังต้องรอบคอบ ระวังปัญหาต่างๆจะเข้ามาทำให้ท่านนั้นเกิดติดขัด สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับคลิปนี้จัดทำขึ้นพิเศษเพื่อชาวราศีมีนโดยเฉพาะ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นในช่วงเดือนนี้เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนกลางเดือนนั้นถือว่าหลายสิ่งหลายอย่างนั้นดีมาโดยตลอดหลายสิ่งหลายอย่างดีกว่าในช่วงก่อนหน้านั้นอย่างมากชาวราศีมีนในช่วงปลายเดือนสิงหาคมหรือในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ ขอให้ท่านระมัดระวังมีบางสิ่งบางอย่างที่จะเข้ามารบกวนท่านจะเข้ามาทำให้ท่านติดขัด เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนั้นท่านต้องระมัดระวังให้ดีและในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมดาวอังคารย้ายตำแหน่งเปลี่ยนแปลงราศี วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ดาวศุกร์ย้ายราศีจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน นั่นจึงทำให้ดวงชะตาของทั้ง สิบสอง ราศี ภายในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่ามีแรงกระเพื่อมมีการผันผวนหลายสิ่งหลายอย่างนั้นค่อนข้างที่จะอยู่นอกเหนือจากการคาดเดา ก็ขอให้ท่านระมัดระวังให้ดี สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้น ถือว่ามีสามเรื่องราวด้วยกันที่เข้าใกล้ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านนั้นต้องพบเจอในช่วงสัปดาห์นี้ เรื่องแรก ชาวราศีมีนท่านต้องระวังการผิดอกผิดใจ การทะเลาะไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวท่านพี่น้องเครือญาติหรือแม้แต่เพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านท่านต้องระมัดระวังให้ดี สำหรับในข้อนี้ชาวราศีมีนขอให้ท่านระมัดระวังไม่ว่าในตอนนี้ท่านจะทำอะไรค่อนข้างที่จะมีอารมณ์หงุดหงิดหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะเกลี้ยวกล่อมหัวร้อนได้ง่ายกว่าปกติท่านต้องระวังมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะหงุดหงิดมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะไม่พออกพอใจกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนานาการเอารัดเอาเปรียบหรือแม้แต่เด็กไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ก็มีเกณฑ์ที่ชาวราศีมีนจะไม่ทนมีเกณฑ์ที่จะกล่าวต่อว่าติเตียนก็ถือว่ามีเกณฑ์จะทำให้เกิดการทะเลาะโต้เถียงกันเกิดขึ้นได้ภายในครอบครัวขอให้ท่านระมัดระวังรวมไปถึงเครือญาติเขยสะใภ้ก็มีเกณฑ์ที่จะมีการกระทบกระทั่งกันในช่วงปลายเดือนด้วยปัญหาต่างๆนานาปัญหายิบย่อยก็ขอให้ท่านระมัดระวังมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านได้เช่นกันและชาวราศีมีนตัวท่านยังคงต้องระวังการที่ท่านนั้นจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็ตาม เป็นปัญหาที่สะสมมานานหรือเป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วและเงียบหายซาลงไป ในช่วงปลายเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะกลับมาปะทุมีเกณฑ์ที่จะกลับมาทำให้ท่านนั้นต้องปวดหัวต้องลำบากอกลำบากใจอีกหนึ่งครั้ง และชาวราศีมีนตัวท่านยังคงต้องระวังการกระทบกระทั่งการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะด้วยเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีในช่วงปลายเดือนสิงหาคมหรือสัปดาห์สุดท้ายนี้ถือว่าเป็นช่วงร้อยต่อส่งท้ายเดือนสิงหาคมต้อนรับเดือนกันยายนค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงชะตาก็ขอให้ท่านระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงจะทำให้ท่านนั้นเกิดผิดอกผิดใจหรือโต้เถียงทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวได้ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดี เรื่องที่สองชาวราศีมีนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมขอให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายให้ดี ระวังอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยขอให้ท่านหักห้ามใจไว้ก่อนมีเกณฑ์ที่ในช่วงปลายเดือนนี้ท่านจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนใช้เงินแบบเร่งด่วนได้เช่นกัน สำหรับในข้อนี้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ใช้เงินก้อนมีเกณฑ์ที่จะต้องเอาเงินเก็บเงินฝากเอาออกมาใช้ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกคนในครอบครัวมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนมีเหตุจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเร่งด่วน ก็จะเป็นชาวราศีมีนที่เป็นเสาหลักคอยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือต้องคอยเข้าไปรับผิดชอบในรายจ่ายในส่วนนี้ หรือแม้แต่ข้าวของเครื่องใช้ที่ท่านใช้อยู่เป็นประจำรถยานพาหนะต่างๆมีเกณฑ์ที่จะเกิดการชำรุดเสียหายต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมในส่วนนี้เพิ่มเติมเข้ามา ก็ถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับท่านได้ หรือจะเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวท่านเองการเจ็บไข้ได้ป่วยของสมาชิกคนในครอบครัวคนใกล้ชิดตัวท่าน ก็มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลในส่วนนี้เกิดขึ้น ก็ถือว่าในตอนนี้สิ่งอะไรที่ไม่จำเป็นที่มองดูแล้วเป็นการฟุ่มเฟือย ก็ขอให้ชาวราศีมีนนั้นหักห้ามใจไว้ก่อนเพราะในช่วงปลายเดือนหรืออาทิตย์สุดท้ายนี้ มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นต้องควักต้องจ่ายสามารถเกิดขึ้นกับได้ในช่วงอาทิตย์นี้ก็ขอให้ท่านระมัดระวังเอาไว้ เรื่องที่สาม ชาวราศีมีนท่านต้องระวังการเตรียมความพร้อมระวังเรื่องเวลาให้ดีมีเกณฑ์ที่จะทำให้ท่านเกิดปัญหาได้ สำหรับในข้อนี้ชาวราศีมีนตัวท่านต้องให้ความสำคัญกับการเตรียมเอกสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกรรมต่างๆหรือเอกสารที่มีความสำคัญมีเกณฑ์ที่ท่านจะต้องได้หยิบได้ใช้ภายในสัปดาห์นี้ และชาวราศีมีนการเดินทางของท่านไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานการเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนหรือแม้แต่การเดินทางเพื่อเข้าพบปะผู้หลักผู้ใหญ่เข้าพบปะกับลูกค้า ขอให้ท่านเผื่อเวลาให้ดีเพราะการเดินทางในสัปดาห์นี้ของท่าน ค่อนข้างที่จะเกิดปัญหาติดขัดไม่ราบรื่นไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านเดินทางพบเจอกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่ตัวท่านพบเจอกับการจราจรที่ติดขัดการเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆทำให้ท่านนั้นไปถึงจุดมุ่งหมายไม่ตรงตามเวลาที่กำหนดกันไว้ก็จะทำให้เกิดผลเสียตามมาขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดี แม้กระทั่งเอกสารสำคัญการที่ท่านนั้นจะไปยื่นทำธุรกรรมต่างๆขอให้ท่านเตรียมความพร้อมให้ดีตรวจสอบเอกสารของท่านหรือแม้แต่ตัวท่านนั้นจะไปสัมภาษณ์งานจะไปสมัครงานเอกสารต่างๆขอให้ตรวจสอบให้ดีมีเกณฑ์ที่ท่านออกเดินทางไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเกิดปัญหาเอกสารไม่ครบถ้วนมีการหลงมีการลืมท่านก็ต้องเสียเวลาย้อนกลับมาอีกก็ขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ให้ดีเพราะในสัปดาห์นี้ชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับปัญหาในลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว ซึ่งทั้งสามเรื่องราวที่กล่าวมานั้นชาวราศีมีนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์ที่ทั้งสามปัญหานี้จะนำปัญหามาให้กับตัวท่านมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอกับสามปัญหานี้มากกว่าทุกๆครั้ง สำหรับคำทำนายคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นทั้งหมดก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ การทำนายการพยากรณ์นั้นไม่ใช่เจาะจงของคนใดคนหนึ่งเป็นการพยากรณ์เป็นการทำนายภาพรวมแบบกว้างๆขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับหากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามซึ่งทุกการติดตามนั้นเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนให้ท่านได้เข้ามารับชมรับฟังได้ในทันที แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ